จะหาไป
โอ้ วิญญาณเดอะฮักแปลงร่างโอ้ย
แมน
โอ้ยไปเป็นไปแมนแล้ว อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ Siren Head ป่ะน่ะ
ตาเห็น
Siren Head หรือเปล่าน่ะ
ตาเห็น
นี่สัตว์ประหลาดบุกบ้านเหรอ ว้าว ว้าว ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย อ่อย อ่อยอ่อยเลย โอ้ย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 ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ว้า มาจุ๊บหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรน่ะอุ้ย ปลาหลาม ตัวอะไรอ่ะ ไปยกเข้าห้องน้ำไป ยกไป ยกไปไหน